สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธาทิพย์ เต้บำรุง รหัสนักศึกษา 6511312063 คณะวิทยาการจัดการ สาขาการบัญชีค่ะ วันนี้จะมาพูดอินโฟกราฟิก เรื่องมูลค่าตลาดอุปกรณ์สื่อสาร อุปกรณ์โครงข่ายหลัก ปี 2558 ถึง 2560F ค่ะ หน่วยล้านบาท อัตราการเติบโตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สีเขียวปี 2560F คือ 75,459 อัตราการเติบโต 3% สีแดงปี 2559 คือ 73,284 อัตราการเติบโต 5.2% สีฟ้าปี 2558 คือ 69,680 อัตราการเติบโต 9.3% ตลาดโครงข่ายหลัก จำแนกตามผลิตภัณฑ์ย่อย หน่วยล้านบาท อัตราการเติบโตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อันที่ 1 นะคะ Core Network Equipment สีเขียวปี 2560F คือ 47,754 อัตราการเติบโต 1.5% สีแดงปี 2559 คือ 47,048 อัตราการเติบโต 4.2% สีฟ้าปี 2558 คือ 45,160 อัตราการเติบโต 6% อันที่ 2 นะคะ Infrastructure Cabling สีเขียวปี 2560F คือ 27,706 อัตราการเติบโต 5.6% สีแดงปี 2559 คือ 26,236 อัตราการเติบโต 7% สีฟ้าปี 2558 คือ 24,520 อัตราการเติบโต 16% ค่ะ ขอบคุณค่ะ